สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับ
WatchWhy Channel
Watchwhy Special ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงทุกคน
เย่
ต้องใส่ทับรู้
ใช่ เพราะ Watchwhy ครบ สอง ปีแล้ว
รวดเร็วมากเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานแม่
เออ
จริง ยังจำได้เลยว่าคลิปแรกไฟมืดๆ แต่ว่าวันนี้ก็คือเห็น production ยิ่งใหญ่
เออดี
โอ้
เฮ้ย
งาม
ยคุณจะยิ่งใหญ่เก่งแต่
ดีงามขึ้น
พี่ใหญ่
อืม
จริง
ยังไม่มีซิงเกิลเปิดรายการแล้วนะ
เก่ง
ใช่
สองปีแล้วนะ
สองปีแล้วยังไม่มีซิงเกิลเพราะ
เออ
ครับ
ไว้บอกว่า
คนแถวเนี้ยบอก
ไปจ้างเอาครับ
อืม
เออ
ไว้บอกว่าไว้บอกว่าให้กูตัดคลิปให้ทันก่อน
คนแถวเนี้ยบอกจะทำให้
ใช
จริง
ให้กูได้ทำงานแต่ละวันให้รอดก่อนอะไร
่
ใช่
ให้สามารถ
อย่างนี้นะครับ
ให้
ตัดคลิปครั้งเดียวแล้วผ่านก่อน
ให้กูตัดคลิปแล้วไม่ต้องแก้ก่อนไว้
ใช่
และ
จริง
บอก
สามารถมีชีวิตรอดไปในทุกๆวันก่อน
ครับ
ใช่ ให้กูต้องทำน้ำหกก่อน
เออ
เอ
บอกออมด้วยครับเรื่องเนี้ย
อ
เอ
อ๋อไม่เคยทำหก
เป็น อ้อมทำหกบ่อยจะตายเดี๋ยวนี้
อ อุ้ย
ว่าบาป
นั่นแหละค่ะทุกคน
ไม่ใช่น่าเกลียดน้องน่าเกลียด
นั่นแหละค่ะทุกคน
ครบสองปีแล
ครบสองปีแล้ว
้วทุกคน
WatchWhy Channel ก็ยังคง วอดวาย อยู่กับทุกคนอยู่
จร
อย่างที่ทุก
นะคะ
ครับ
คนิเห็นนะ
ง
ใช่
คะ
ใช
ซึ่งวันนี้เป็น่วันตรงพอดีเลยเนาะครบสอง
ใช
อืม
ปี่เป๊ะๆเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรามาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุก
ะ
ขอบคุณค่ะ
คนจริงๆที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่วันแรกเนาะแล้วก็อยู่
ใช่
เป็นเพื่อนกันวอดวายไปด้วยกันนะ
เป็นเพื่อนกันให้กำลังใจสนับสนุนพวกเรานะติดตามทุกคอนเทนต์ของพวกเราเลยเนาะ
ครับ
และเชื่อว่าทุกคน
อืม
น่าจะตั้งต่อเราว่าในปีนี้เนี่ยเราจะมีอะไรเรารับ
ปีนี้
อืม
ประกันแน่นอนว่ายังมีความสนุกความจุกอก
และวอดวายเหมือนเดิม
อีกเยอะมาก
มาให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนนะคะ
ได้ครับ
ทุกๆคอนเทนต์ที่เราจะทำ
อืม
ในปีนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่าจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ดูบ้างรับรองว่าสนุก
เออ
จร
สนุก
แน่นอน
คร
แน่นอนเพราะ
ิ
ับ
ว่า
ง
ใช่จ้ะ
ช่วงต่างๆในช่องของเราก็ยัง carry กันต่อไป
ใช
ถูกต้อ่ง
นะคะ ซึ่งพวกเราทั้งห้าคนนะคะ ก็จะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันโดยเราสามารถติดตาม
อืม
line up ได้ทุกวันอะไรคะพี่เตอร์
ทุกวันจันทร์เวลาเที่ยงจะทุกคน
อืม
ยังมีน้องๆบางคนยังไม่รู้เลยว่าช่องเรามี
สามารถดูได้
line up
มี line up นะ
จริงทุกคน
แล้วก็น้องบางคนแบบพี่ลงตรงเวลามากหนูมา refresh รอตั้งแต่แบบหกโมงอะไรเงี้ยมันยังไม่มาเลยค่ะ ก็คือ พี่ลงทุกเวลาเท่าไหร่พี่เตอร์บอกไป
ใช่ เราจะลงคลิปสองเวลาเป็นเป็นเป็นมาตรฐานนะคะก็คือตอนหนึ่งทุ่มครึ่งและตอน
สองเวลาหลักๆนะ ใช่ ครับ
สี่
สี่
สี่ทุ่ม
ทุ่ม
ทุ่ม
แต่ถ้าเกิดว่าสัปดาห์ไหนเนี่ยมีแถมเนี่ยก็อยู่ใน
มีแถม
ที บี ซี ก็ประมาณนั้นนะคะก็ติดตามเอาว่าจะมา
ล้นล้นแล้ว
ใช่
อะไรยังไง
กี่โมง ครับ
ไม่เที่ยงก็ห้าโมง
ต่างๆ
ไม่
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
เที่ยงก็ห้าโมงแต่ลุ้นวันเอา
่
ถูก คือน้องบางคนอาจจะแบบจะได้ไม่ต้องมานั่งรอรีฟง refresh รายการอย่างเงี้ยตามไปดูในทุกๆช่องทางเลยนะ
อืม รอ ใช่
ถ้าใน YouTube ก็คืออยู่ใน community นะคะ หรือว่าชุมชนเนาะ
ใช
เรามี
อืม
่
line up ประกาศชัดเจนมากๆว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ย สิบสี่คลิปเราลงอะไรวันไหนกี่โมงยังไงนะคะจะได้แบบ
จะลงอะไร อืม อืมอืม
มี
ติดต่อเราติดตามได
ใช่หรือว่ากด
จะได้วางแผนเน
้
subscribe รอกดกระดิ่งรอกันได้
าะ
ใช่จะได้แจ้ง
ใช่แล
เลย
เตือนกันไปเลยเนาะ
้ว ถูกต้องครับผมและวันนี้นอกจากที่เราจะมาขอบคุณทุกคนเกี่ยว
อืม
อืม
กับเรื่องว่าว่าช่วยครบรอบสองปีแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังมีอะไรบางอย่างที่พิเศษมาบอกกับทุก
อืม
อืม
คน
ครับ
นั่นก็คือ
คือ
ก็คือ
แตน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 
แทนแทนแท น
แตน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 แต
อุ๊ย
คือน้อง
น
น้องปิดแล้ว
น้องกดรอ
แตนแตน
อะ
แล้ว
แตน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 แต
กูเกียร์
โอ๊ย ทำไมไหนล่ะ
ไปเลยค่ะพี่อ้อมออกไปค่ะ
เรามีช่องทางสนับสนุนแล้วนะจ๊ะทุกคน
เย้ แบบเป็นทางการ
เป็นทางการ
กา
อืม
ใครที่แบบอยากจะสนับสนุนเราอย่างเป็นทางการเนี่ย
ร ใช
อยากเป็นกำลัง่ใจให้เรา
มาเออถูกก็สามารถสมัครมาเป็น
ครับ
ใช
Membership กับเราได้เลยนะคะต้องเกริ่นบอกน้องๆก่อนว่า
่ หรือแฟนตัวยงนะจ๊ะ
หลาย ๆ ช่องเขาก็จะมีช่องทางในการให้
อืม
support ที่แตกต่างกันเนาะ
อืม อืม
ครับ
อย่างเราเนี่ยก็ใช้เวลาในการคิดกันอยู่นานมากว่าเราจะเอายังไงดีนะคะ ซึ่งครบรอบ
อืม
สอง ปีถือว่าเป็นโอกาสอันดี แล้วก็เลยนั่งคุยกันว่า เออมึงจริง ๆ แล้วว่า YouTube อะมันมีวิธีการสมัคร Membership
เป็น Membership
ครับ
เออซึ่งเป็นระบบที่ทาง YouTube เขา setting ให้สำหรับทางช่องเราสามารถทำเป็น
อืม
community เล็ก ๆ เกี่ยวกับแบบคนที่จะสมัครเป็น member กับเรา
ใช
อืม
ใช
ได้อะไรเงี้ยเป็นช่อง่ทางในการสื่อสารกัน
่
อืม
ของเราเองกับทาง member เนาะ
อืม
ซึ่งพี่ว่าเออมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเครื่องมือที่ดีอย่างหนึ่งที่มันน่าจะเป็นโอกาสอันดีให้เราได้สนิทสนมกันมากขึ้นแหละ เราก็เลยตกลงกันว่าโอเค ครบ สองปีเราจะเปิดรับ
อือหือ
member แล้วนะคะทุก
เอ
ถูกต้อง
คนซึ่งตอนนี้เนี่ย
อ
ก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วจ้า
เย้
ไปจิ้มกันได้เลย
ไปจิ้มได้เลย ซึ่งปุ่มสมัคร
อืม
Membership เนี่ยจะอยู่ข้างๆกับปุ่ม Subscribe นะคะทุกคน
อยู่ใกล้ๆกันเลยติดกันเลยจอย
ใช่ เป็นคำว่าสมัครหรือว่าเป็นคำว่า join นั่นเองนะคะกดเข้าไปได้เลย
อืม
ใช
ซึ่ง่ เราจะมีสิ่งพิเศษอะไรยังไงบ้างคะพี่พี่
อืม
อ่าสิทธิพิเศษอย่างแรกนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยจะมีป้ายแฟนตัวยงหรือเป็นแบชเล็กๆข้าง
ใช
เลิศ
่
username เนาะทุกคนเป็นรูปเจ้าแมวปีโป้ถ้าเพื่อนๆทุกคนเห็นก็จะเห็นว่าเรามีสัตว์
มันน่ารักมาก ปีโป้จ้า
ปีโป้ข
นี้
ทุกคนก็
อบ
ปีโป้หอ
จะได้เป็น anti ปี
บ
ทุกคน
โป้ฮ
ใช่มา
จะได้เป็น
อป
ร่วมเป็น anti
anti ปีโป
anti ปีโป
ปิโป้
ใช
้
่
ก็จะเป็นปีโป้ตัวจุ้มไปเรื่อยๆ อยู่กันไปนานๆปีโป้ก็จะเริ่มมีเครื่องทรง
ได้
เครื่องทรงมาก
เยอะขึ้นไป
เออ
ขึ้นอื
ใช
ถูก
่
ม
ต้อง
นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็พอยหลักที่สำคัญมาก
ใช่ อืม
ๆ เลยคือ จะสาสมาชิกจะสามารถดูวิดีโอได้ก่อนใคร
อืม เอ
เลิ
อืม
เออ อันนี้
ศ
อ
แบบพี่ว่า work นะ และอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะพิเศษจริง
ใช่
ๆ ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยก็คือเราจะสามารถมี
อืม
Exclusive Video นะคะ
อ่
อืม
สำหรับ
า
เออ
Member เท่านั้น
ครับ
Member Only เออ
Member Only ที่จะสามารถ
จริง
Only
ดูได้ ซึ่งอันเนี้ยในแง่ของคนที่เป็นแฟนช่องเราน่าจะเคยเห็นคอนเทนต์บางอย่างอะที่เวลาพี่อ้อมมีการอาจจะมีการแบ่งไปในแพลตฟอร์มอื่นๆเพราะอย่างที่เราเคยจ้างน้องไปเนาะว่าเราอยากจะให้
มันเติบโตไปด้วย
เติบโตไปด้วย
เติบโตไปพร้อมๆ
กัน
กันอืม
กันแต่ถ้าทุกคนสนับสนุนเราเพียงแค่เดือนละ หกสิบห้า บาทนะทุกคน
ราคาเดียว
รา คาเดียว
ราคาเดียว
คอนเทนต์ทั้งหมดที่อยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆ จะมาเป็น Exclusive Member Only
เอ
เอ
ให้กับทุก
อ
อ
คน แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับคอนเทนต์นั้นๆเนาะว่ามัน
ใช
ใช่
จะสา
่
มี
มารถลง
ใช
เงื่อนไขอะไรยังไง
่
ได้ไหมอะไร
หรือเปล่
ได้หรือเปล่
ยังไงใช่
าอืม
แต่ว่า
า
สำหรับคอนเทนต์ไหนที่สามารถลงได้เราก็จะมารวมกันไว้ในนี้นะคะ
อื
ซึ่ง playlist
จริง
ม
เนี้ยจะเป็น playlist ที่สามารถดูได้แค่เฉพาะ member
ใช
ใช
เท่านั้น ต้องสมั่คร่ก่อนนะว่าถึงจะขึ้นมา
และในอนาคตก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆนะสำหรับ
ครับ
อืม
ใช่อาจจะมีการไลฟ์พูดคุยกัน
member เนี้ย
เออ
เออ อะไรต่างๆ คือพี่ไว้อยากไลฟ์มาตั้งนานแล้ว เรายังไม่มีโอกาสได้
ใช่ใช่
อืม
ไลฟ์คุยกันสักทีเนาะ
จริง
ไลฟ์ตีกับเต้ยค่ะ
แล้วก็จะมีอีโมจิอีโมจิอีโมจิมาแช
ใช
อ่
ทชิดที่แชท
เอ
า
กั่
อ
เป็นเป็นคำที่อาจจะเกิดจากพวกเราที่แบบว่าชอบพูดกันเองในช่องอะไรอย่างนี้
น <laughs> ใช่ใช่
จริง
ต่างๆอืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นช่องทางสนับสนุนพวกเราอย่างเป็นทางการนะคะ
อืม
อืม
ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุน WatchWhy Channel นะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะทุกคนอยู่ที่ข้างๆปุ่ม Subscribe นะคะ
ใช
เอ
ใช่ครั่บ
ปุ่มจอยหรือว่าปุ่มสมัครนะคะ
อ
เพียงเดือนละ หกสิบห้า บาทเนาะทุกคน
อืม
ก็มาเป็นคนดีสีวอดวายด้วยกัน
เท่านั้น ใช่
เดี๋ยวเราจะใส่
Welcome
นะทุกคน
ลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ใส่
ใช่ก็ถือว่า
อืม
ลิงก์ไว้
เป็นโอกาสอันดีครบสองปีเออ เอาหน่อยนะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ใช
ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
่
ใช่แล้ว
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวยังไงจะใส่ลิงก์จอยไว้ใน description นะ
ใช
ถูก
ใช
ไปกดจอ่ยกั่นนะมันเป็นสมาชิกสีวอดวายกันเยอะ
ต้อง คนดีสีวอดวายกันเยอะๆนะจ๊
จริ
ใช่
ะ
ง
เลย
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันจะมีช่องทางในการให้ทุกคนออกไอเดียอะไรในการแบบพูดคุยกันได้ด้วย
เออ ใช่ใน community
มันจะมี community สำหรับ member นะคะเผื่อใครแบบ
อืม
ต้อง
พี่คะอยากให้ทำอันนั้นอันนี้จะได้ไม่ตกหล่นก็มาคุยกันได้นะ
อืม อารมณ์แบบ
ใช
คร
chit chat กันเนา
่
ับ
ใช่ครับฝากไว้ด้วยจ้า
ะอืม
แล้วก็
เย่
เย่
อันนี้เราจะมีพิเศษในครั้งนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือครบสองปีอย่างที่ทุกคนเห็นใน
อืม
line up ไปเมื่อวันจันทร์ก็คือเมื่อวานเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
เรามีการประกาศกันไปเรียบร้อยแล้วว่า
เอ๊ะมันคืออะไร
เราจะมีการทำคอนเทนต์พิเศษ ซึ่งนี้เป็นไอเดียจากพี่เตยให้พี่เตยอธิบายเพื่อนๆ
challenge
ใช
ฟังว่ายัง
challenge
่ก็เราอ่ะเสนอไปว่าเอ้ยเนี่ยในเมื่อตอนเนี้ยครบรอบสองปีช่องแล้วอ่ะแล้วพวกเราทั้งห้าคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าอ่ะได้มีพัฒนาการทักษะต่างๆในการ
ไง อืม
พูดกัน
ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ต่างๆด้วยตนเองเนี่ยทุกคนอย่างอย่างเราอย่างเงี้ยไม่เคยตัดต่อก็มาตัดต่อเป็นเพราะว่ามาทำช่องเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
อืม
ก็เลยจะเป็นการทดสอบฝีมือของแต่ละคน
ถือเป็น challenge
เป็น challenge เล็กๆที่พวกเราห้าคนตั้งใจที่จะทำกันนั่นก็คือเราจะมีคอนเทนต์เดี่ยวในสัปดาห์นี้
อืม ใช
ใช
ถ้าทุก่คนดูใน
่
line up ก็จะพบว่ามันจะมีเขียนว่า Green
อืม
ใครเป็น host
Host อ้อมใจ Host White Host เตย Host เต้ย Host เนี่ยอยู่ใน
ได้
line up ของแต่ละคอนเทนต์ในสัปดาห์นี้นะ
อืม
อืม
ครับผมก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยเราก็ได้ทำการจับสลากเนาะว่า
อืม
ใครจะได้ทำคอนเทนต์ไหนอะไรยังไง
สุ่มกันอย่าง
อืม
สุ่มกันอย่างเรียบร้อยและ
เรียบร้อย
สุกโอ๊ก
พอใครจับได้คอนเทนต์นั้นไปเนี่ยก็จะต้องไปทำคนเดียว
อืม
สมมติว่า React ก็ React คนเดียว
คนเดียว
อืม
ตัดต่อเองตั้งเวลาเองตั้งชื่อคลิปเองต่างๆทุกอย่าง
เอง เอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนอย่าลืมไปติดตามว่าคอนเทนต์เดี่ยวของแต่ละคนจะเป็นอะไรอย่างเช่นอะอย่างพี่โดนพี่โดนทำคอนเทนต์อะไรคะ
โอท็อปโอท็อป จริง พี่โดนสุ่มได้คอนเทนต์ของ บี ที เอ
อ่
สเอ
เอ
ไม่น่า
า
อ
ห่วงนะ
อใช่ไม่ถูก
ไม่นะ
เออ
ไม่น่า
แป
แฟนๆน่าจะรอดูอยู่แล้ว
เอ อ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมันมันจะรุ่งหรือมันจะร่วง
เพราะว่าของพี่ดอนน่ะก็คือคนแรกในคนแรก
คนแรกปะ
คนแรก
คน
คน
คนแรกลงวัน
แรก
แรก
พุธลงพรุ่งนี้ไง
ลงพรุ่งนี้นะคะสำหรับของพี่เต้ยนะก็จะได้เป็น Watch My Podcast นะจ๊
เหมาะมากเลย
เหมาะมาก
ะ
อาจารย์
ก็อยากให้ไปลองฟังกันให้กำลังใจด้วยนะคะหวังว่าจะไม่น่าเบื่อเกินไปอยากให้ทุกคนได้
อยากฟังแล้วเนี่ย
ไป enjoy นะค
เออเอออยากฟัง
อะไรก็พี่ไวพี่ไวทำอะไรพี่ไวได้อะไร
ะ
อืม
คอนเทนต์เหมือนเดิมเลยค่ะชีวิตที่เคยทำอยู่คือคอนเทนต์เพกาว
ใช่พี่ไว
อืม
นั่นเอง
เอ
ได้เพลงกลา
ใช่
๊
ว
ก็เลยไม่ได้ challenge มากแต่ว่าดีเพื่อนๆได้ challenge กันไปก็ happy เนาะ
อืม
challenge อย่างเดียวคือ
ตัดให้ทัน
ทำให้ทัน
ทำให้ทันทำให้
ทุกวีค
ถูกค่ะ
ดี
ทุกวีค
เพราะทุกวันนี้คือเหมือนทำ challenge อยู่แล้วเพราะ
จริงเพราะว่า
เออ
ว่า
ลุ้นทุกวันกี่ไว้อะ
ตัดให้ทันก่อนตัดให้ไม่ผิดด้วย
ใช่ตัดให้ไม่ผิด
นะคะให้ render แล้วมีเสียงด้วยค่ะ
จริงมาก
ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่อ้อมได้รีวิวนะคะ
นะครับ
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะ
อืม
เออ
ใครที่เห็น line up ก็น่าจะรู้แหละว่าทำอะไรก็มารอติดตามกันได้จ้า
ครับ
ของเตยก็ได้ทำ Into One ทุกคนก็จะเป็น
ครับ
Vlog ของน้องๆ Into One เนาะ
ใช
อื่
ก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจแล้วกันเพราะว่า
ม มานั่งเป็นเพื่อนกันมันเหงาจริง
มันนั่งเป็นเพื่อนกันใช่ก็ไม่ให้มันเหงาจนเกินไปอยู่คนเดียวก็เหงาจริงๆทุกคน
อืม เหงา
เออมันเหงาแบบมันเหงาแบบแปลกๆ
ความรู้สึกนะไปดูความรู้สึก
แต่ถือว่าเป็น challenge ที่ดี
อะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันก็ได้ challenge ได้ลองดูว่าแบบเออมันเป็นยังไง
ๆเออแต่มันเป็น challenge จริงๆนะ
มันเป็นเออเป็น challenge ที่ดีเพราะว่าใน
อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
การเรียนคนเดียวเหรอ
อนาคต อาจจะมีการมาคนเดียวจริงๆ
เออ
น่า
ให้ทุกคนได้ปรับตัวกันไปตั้งแต่ตอน
น่ากลัวม
ใช่
นี้ เพ
าก
ใช่
ราะเราบอกเลยว่าตอนนี้เริ่มหนักแล้วกับการที่จะมาให้
เออเริ่มหนักแล้ว
พอประเทศมันเริ่มเปิดแล้วทุกคน
พร้อมอย่างเงี้ย ใช่ใช่เริ่มหนักแล้ว เพราะฉะนั้นก็ปรับตัวกันไปนะคะ เพราะพี่อ้อมอยากให้มองว่าสิ่งที่เราทำวันนี้คือเป็นให้น้องๆชินแหละว่าวอดวายมันมีกันห้าคน
อืม
ใครจะมามากน้อยยังไงอ่ะอยากให้ทุกคนเข้าใจกัน อยากให้กำลังใจกันมากกว่าเนาะไม่อยากแบบ
อืม อืม
พี่คะเมื่อไหร่จะกลับมารวมกันห้าคนอีกแบบรอแต่คอนเทนต์ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามองว่าอยากให้ให้กำลังใจกันสองปีผ่านมาอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเราทำมาเป็นทุกคนคลิปอยู่หลังบ้าน
ใช่
หนึ่งพันหนึ่งร้อย คลิป
อืม
ไม่ง่ายนะ พูดเลยไม่
อืม
วัน
ง่ายนะ เราอัดกันแบบบ้าคลั่ง
สัปดาห์ละสิบสี่สิบห้าคลิป
หารก็คือวันละสองเนาะ
เออสัปดาห์หนึ่งสิบสี่คลิปยังต่ำมาลูก เพราะฉะนั้นคือการที่เพื่อนๆแต่ละคน carry มันมาได้นานขนาดเนี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แล้วหลังจากเนี้ยเราพยายามที่จะ carry มันแหละหนึ่งคนมันคงไม่ได้มาแบบโหได้ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่า
อืม อืม
ถ้ามันมีโอกาสแล้วมันจะต้องไปอย่างนั้นจริงๆก็อยากให้ให้กำลังใจกัน
ถ้ามันมี
จริง
ใช
ไม่อยากให้มานั่งแบบพี่
มาให้กำลังใจ
่
คะ
กันทำไมพี่มาคนเดียวอืม
ทำไมมาแค่นี้เอออยากให้แบบมองเป็น
จริง
จริงทุกคน
positive มากกว่าว่า ในการที่เราพยายามยิ่งจำนวนคนน้อยมันยิ่งยาก มันยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมคูณเข้าไปนะคะ
จริง จริง
ก็หวังว่าทุกคนจะ
ใช่ใช่
ให้การตอบรับคอนเทนต์เดี่ยวของเราครั้งแรกนี้
ใช่ ฝากไปให้กำลังใจด้วยนะทุกคิน
จร งอย่าต่อว่านะอย่าต่อว่าฉัน
ทั้งห้าคลิปเลย
จริงจริง
กลัวมาก
กลัวมากเหมือนกันเพราะว่าแบบ โอ้ยมัน challenge จริงมันไม่
เออ challenge challenge มากการที่แบบต้องนั่งแล้วก็แบบเอ๊ะ
ง่ายนะ
อืม
ต้องพูดคนเดียวยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยไม่เห็นคลิปของเพื่อนๆด้วยเหมือนกันตื่นเต้นแล้ว
เออเอออยากให้ทุกคนรอ
อ๋อคุณไม่ได้ถ่ายค่ะ
จริงค่ะ
ดู
เออ รอดูนะคะ
อยากให้ทุกคนรอดูนะ
สภาพ
นั่นแหละครับผม
อืม
ใช่
ก็เป็น สิ่งที่เราอยากจะมาฝากทุกคนในวัน
อืม ก้าวใหม่ๆเนาะ
ในวันที่เราครบรอบสองปีนะครับก็
ใช
ค่รับ
ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของ WatchWhy ที่เรากำลังจะเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยก็เดินร่วมเดินทางไปกับพวกเรา
พอๆกับเรา
แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่
อืม
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆ พร้อมๆกันนะครับผม
เย
คร
ฝากติดตามกัน้ไปั
บ
ฝากด้วยน
นานๆด้วยนะ แล้ว
ใช
ะ
ก็ติชม่ กันได้เสมอเหมือนเดิมนะ
จร
ใชิ
คะ แล้วก็มาพู
ง
่
ดคุยกันได้เนาะ
ใช่
เราก็ตอบทุกเมนต์เหมือนเดิมนะทุกคน
ใช
จริง
่
บางทีอาจจะแบบกดหัวจ้งหัวใจแต่คือเรา
แต่คืออ่าน
แต่ก็คือ
อ่านทุกอันนะ
เนาะอื
อ่าน
ทุกคนก็
ม
ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงวันนี้นะคะแล้วก็ร่วมเดินทางไปด้วยกันอย่างที่พี่เต้ยบอกเนาะ
ครับ จับมือกันไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช
อยู่
่
จับมือไปด้วยกันนานๆนะทุก
ด้วยกันไปนานๆ
อย่าลืมมาเป็นคนดี
ใช่
คน
สีวอดวายนะ
เย้
ใช่ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นคนดีสีวัดกับพวกเรานะจ๊ะ
ใช่ฝากด้วยนะ อันนี้สำคัญมาก ฝากด้วยฝากด้วย
สำคัญมาก
ฉันตื่นเต้นมากนั่ง
ครับ
set up กับอ้อมใจคือแบบอีเราโอ้จะเสร็จแล้วเหรอจะเสร็จแล้วเออ
จริง ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าจะเสร็จแม่
และพูดเลยว่าถ้าทุกคนชอบสติกเกอร์ ถ้าเกิดว่า
เออต้องมากดไง
ต้องมากดสติกเกอร์เยอะๆ
เขาเตรียมไว้หลายสติกเกอร์มากแต่มาใส่ได้แค่สี่อันทุกคนเพราะยังไม่มีคนดีสีวอดวายเลย
ใช
เราต้องการจำนวนเยอะๆเรา
่
ต้องการจำนวน
ถึงจะมีสติก
ต้องการจำนวน
เยอะ
เกอร์เยอะมาก
เยอะ
สติก
ขึ้น
ๆใช่
เกอร์มีแต่คำน่ารักน่ารัก
ๆเออ
เออเตรียมคลอดเลย
รอนะคะ
นี่เราจะได้มีพื้นที่ในการพูดคุยกัน
ใช
ใช
เนาะ
คร่ับ
่
ฝากด้วยนะคะ
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณตลอด สอง ปีที่ผ่านมานะครับผม
เย้
เย้ขอบคุณค่
เย้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะทุก
วัน
ะ
คน
นี้พวกเราทั้ง ห้า คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย เย้อย่าลืมกดจอยกันนะคะ
หกสิบห้าบาทนะ